สวัสดีครับ พบกับ ชาแนล เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม ชาแนล ช่องนี้ หากถูกใจคลิปนี้สามารถช่วยกันง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือ ชาแนล เล็กๆช่องนี้ได้นะครับผม ช่วยผมด้วยนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปนี้กันเลยนะครับ เว็บไซต์ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม นะครับ สื่อทางการของทีมลิเวอร์พูลนะครับ ก็ยืนยันออกมาเรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วว่า ดาร์วิน นูเยส นะครับ จะสวมเสื้อหมายเลข เก้า ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หลังโรเบโต เฟอร์มิโน นะครับ ย้ายออกจากทีมไปเมื่อช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก็เป็นว่าดาร์วิน นูเยส นะครับ ได้เบอร์ใหม่นะครับ เป็นหมายเลข เก้า แน่นอนแล้วนะครับ หลังเบอร์เดิมนะครับ ดาร์วิน นูเยส ใส่หมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จับตาดูกันครับ เมื่อนูเยสมาใส่หมายเลข เก้า แล้วนะครับ ฟอร์มการเล่นของเขาจะเปรี้ยงปร้างกว่าเดิมหรือไม่เมื่อใส่หมายเลข เก้า ครับ ประเด็นต่อมานะครับ มาดูภาพการฝึกซ้อมของเหล่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมากันนะครับผม เว็บไซต์ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม นะครับ ก็ทยอยนะครับ อัปเดตภาพการฝึกซ้อมของเรานักเตะลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ภาพที่เห็นเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นภาพช่วงที่เรานักเตะลิเวอร์พูลกำลังผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ ก่อนลงฝึกซ้อมนะครับ โคนาเต้ก็ยิ้มแฉ่งเลยนะครับ ไม่รู้เจอมุกอะไรเข้าไปนะครับผม เช่นเดียวกับซาร่านะครับ กาโปก็ลงฝึกซ้อมได้ปกตินะครับ ฟาบินโญ่ก็ลงซ้อมตามเดิมนะครับผม ฟานไดไม่มีปัญหาครับ อลิซงกับรอยยิ้มของเขานะฮะ โซโบสไลนะครับ ก็ลงซ้อมนะครับ ก็น่าจะเริ่มปรับตัวกับแผนการฝึกซ้อมของทีมลิเวอร์พูลได้บ้างแล้วเล็กน้อยนะฮะ จอร์แดน เฮนเดอร์สันนะครับ ก็ยังคงลงซ้อมปกตินะครับ แต่ดูสีหน้าเศร้าๆเล็กน้อยนะครับผม โคนาเต้นะครับ หยอกล้อกับ โรเบอร์สันนะครับ ลุยดิอาร์ตนะครับ ก็คุยอะไรกันก็ไม่รู้กับแม็กลิสเตอร์นะครับ ขำกากเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ เตียโก้ก็มาแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้น่าจะซ้อมเดี่ยวไปก่อนนะครับ เตียโก้นะครับ ยังไม่ย้ายนะครับ ยังไม่ย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลนะครับ ก็มาทักทายเพื่อนร่วมทีมนะฮะ โอ้โห อลิซงนะครับ ถึงขั้นไปกอดเตียโก้ให้หายคิดถึงเลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะ ซาร่านะ ก็เข้าไปคุยกับเตียโก้ครับ นี่ครับ ก็เริ่มลงฝึกซ้อมกันแล้วนะครับผมในช่วง pre-season นี้ครับ ดิโอโก้ ชอต้านะครับ ก็ลงฝึกซ้อมได้ตามปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม เรียกได้ว่าเริ่มซ้อมกันอย่างหนักหน่วงและเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับผู้เล่นลิเวอร์พูลนะครับก็มีการแบ่งทีมกันแข่งกันอีกแล้วนะครับผมใน เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับสอนแท็กติกการเล่นนะครับให้กับโซโบสไลนะครับผม ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าโซโบสไลนั้นนะครับ จะพัฒนาไปได้เร็วแค่ไหนนะครับเมื่อย้ายมาเล่นที่ลิเวอร์พูลนะฮะ จะเก่งกว่าเดิมหรือไม่นะครับผลงานในฤดูกาลนี้นะครับน่าจะรู้กันนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะรู้กันนะครับ ซ้อมจริงจังคีวินคีเลเฮอร์นะครับก็ลงซ้อมได้ปกตินะครับอาเช่นเดียวกับอาเดียนนะครับก็ลงซ้อมเช่นกันนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นภาพการฝึกซ้อมนะครับช่วง pre-season ของเรานักเตะลิเวอร์พูลเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปป์กันบ้างครับเว็บไซต์ลิเวอร์พูล เอฟ ซี นะครับสื่อทางการของทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเจอร์เก้นคล็อปป์ที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังนะครับเหล่านักเตะลิเวอร์พูลกลับมาฝึกซ้อมช่วง pre-season อีกครั้งนะครับซึ่งผมนะครับขอสรุปเรื่องที่คล็อปป์ได้ให้สัมภาษณ์เป็นข้อๆไว้ดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับคล็อปป์ค่อนข้างพอใจนะครับกับการฝึกซ้อมช่วง pre-season ตลอด ห้า วันที่ผ่านมาแม้จะมีผู้เล่นนะครับที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บประมาณ สองถึงสาม คนแต่โดยรวมแล้วนะครับเขาค่อนข้างพอใจและรู้สึกดีนะครับกับการซ้อมใน session ต่างๆนะครับอากาศก็ดีนะครับทุกคนต่างอารมณ์ดีตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลเกือบพร้อมแล้วที่จะกลับมาลงแข่งอีกครั้งจึงไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องบ่นในตอนนี้ครับ เรื่องที่สองนะครับคล็อปป์รู้สึกสนุกนะครับที่ได้เห็นเหล่านักเตะลิเวอร์พูลได้ลงซ้อมร่วมกันนะครับทั้งกลุ่มเป็นครั้งแรกนักเตะทุกคนนะครับค่อนข้างฟิตและลงฝึกซ้อมได้เป็นอย่างดีนะครับมีคุณภาพแม้ช่วงพักระหว่างฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วที่จะกลับมาทำงานกันนะครับเขาจึงค่อนข้างประทับใจเรื่องนี้มาก เรื่องที่สามนะครับคล็อปป์มีความสุขมากนะครับที่แม็กอลิสเตอร์และโซโบสไลนะครับย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและได้ตั้งชื่อเล่นให้นักเตะใหม่ทั้งสองคนไปแล้วเรียบร้อยโดยคล็อปป์จะเรียกแม็กอลิสเตอร์แบบสั้นๆว่าแกรี่ส่วนโซโบสไลนะครับคล็อปป์จะเรียกแบบสั้นๆว่าดอม เรื่องที่สี่นะครับคล็อปป์ประทับใจนะครับที่แม็กอลิสเตอร์และโซโบสไลนะครับนั้นรู้เรื่องฟุตบอลเป็นอย่างดีและได้สร้างความประทับใจในสนามให้เขาได้เห็นแล้วมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในช่วง pre-season นี้เช่นเทนนะครับกลับไปตัดผมทรงเก่าซึ่งเป็นทรงที่ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จมากมายในเส้นทางอาชีพสุดท้ายแล้วเทนนะครับก็ยอมเสียสละนะครับตัดทรงผมสุดเท่ทรงเก่าของตัวเองไปนะครับเพื่อความสำเร็จเขาจึงชอบทรงผมใหม่ของเทนมากนะครับ เรื่องที่ห้านะครับคล็อปป์ชื่นชมเหล่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับที่ดูแลร่างกายเป็นอย่างดี ไม่มีนักเตะคนไหนเลยสักคนนะครับที่มีปัญหาน้ำหนักเกิน นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับยังคงรักษาความเป็นมืออาชีพของตัวเอง แม้จะอยู่ในช่วงเวลาพักระหว่างฤดูกาลก็ตาม เหล่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับจึงมีรูปร่างและร่างกายที่ค่อนข้างพร้อมกับการทำงานในช่วง pre-season นี้นะครับ เรื่องที่หกนะครับคล็อปป์ยอมรับว่าแม้ทีมลิเวอร์พูลจะผ่านการฝึกซ้อมช่วง pre-season มาเป็นเวลานานกว่า ห้า วันแล้ว แต่ทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ยังคงมีแผนการที่ต้องทำอีกมากมายในช่วง pre-season นี้ ทั้งเรื่องของ physical นะครับและในเรื่องของ technical รวมถึงเรื่องแผนการเล่นนะครับที่ต้องค้นหาให้ได้ว่าทีมลิเวอร์พูลควรเล่นอย่างไร เริ่มต้นแบบไหนจะทำอย่างไรให้แตกต่างและยืดหยุ่นกว่ามากขึ้นในฤดูกาลใหม่นี้นะครับ เรื่องเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่จะดำเนินการในขั้นตอนต่อไปในช่วง pre-season นี้นะครับ เรื่องที่เจ็ดนะครับคล็อปป์นะครับยืนยันว่าการเล่นแบบ Counter Press ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญในแผนการเล่นของทีมลิเวอร์พูลแต่เขาก็หวังว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับจะไม่ต้องเล่นแบบ Counter Press บ่อยนักในฤดูกาลใหม่นี้ เพราะใจจริงแล้วนะครับเขาอยากให้นักเตะลิเวอร์พูลครองบอลให้ดีและยิงประตูให้ได้มากกว่านะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับฟุตบอลมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ทั้งเรื่องของเกมรุกและเกมรับนะครับรวมถึงต้องแก้ไขปัญหาต่างๆที่ต้องแก้ไขนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเจอร์เก้นคล็อปป์ครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับผมแหล่งข่าวที่หนึ่งนะครับก็คือเดวิดออนสตีนครับเดวิดออนสตีนนะครับนักข่าว tier หนึ่งนะครับของเว็บไซต์ The Athletic นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าทีม อัลอิติฮัดนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอแบบเป็นรูปธรรมนะครับจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อฟาบินโญ่จากทีมลิเวอร์พูลนะครับและคาดว่าจะดำเนินการในเร็วๆนี้ครับแม้จะมีแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนนะครับไม่เห็นด้วยกับการขายฟาบินโญ่ออกไปโดยที่ไม่ได้ซื้อนักเตะใหม่เข้ามาทดแทนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเดวิดออนสตีนยืนยันว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับจะซื้อนักเตะเข้ามาทดแทนแน่นอนนะครับหากขายฟาบินโญ่ออกไปเพราะตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลนอกจากจะเล็งโรมิโอลาเวียนักเตะของทีมเซาท์แฮมป์ตันแล้วทีมลิเวอร์พูลก็ยังคงเล็งนักเตะคนอื่นๆอีกมากมายหลายคนอยู่ด้วยเช่นกันฟาบินโญ่นะครับเหลือสัญญากับทีมลิเวอร์พูลอีกสามปีนอกจากนั้นแล้วนะครับเดวิดออนสตีนยังออกมาเปิดเผยอีกว่าตอนนี้เฮนเดอร์สันก็ยังคงมีใจนะครับอยากย้ายไปร่วมทีม อัลเอตีฮาร์ดฟาร์กนะครับ อัลเอติฟาร์กนะครับที่สตีเวนเจอราร์ดเป็นผู้จัดการทีมอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ยังคงไม่ชัดเจนว่าทีมลิเวอร์พูลจะปล่อยทั้งเฮนเดอร์สันและฟาบินโญ่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากเดวิดออนสตีนนะครับผม แหล่งข่าวที่สองนะครับก็คือคิฟว่าโอนิวครับคิฟว่าโอนิวนะครับนักข่าวสายหงส์จากเว็บไซต์ The Athletic นะครับก็ได้ออกมารายงานว่ากลุ่มแฟนบอล แอล จี บี ที ของทีมลิเวอร์พูลค่อนข้างตกใจนะครับและกังวลที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันกำลังจะย้ายไปเล่นให้กับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียครับ แหล่งข่าวที่สามนะครับก็คือพอจอยส์ครับพอจอยนะครับนักข่าวสายหงส์ tier หนึ่งจากเว็บไซต์ The Times นะครับก็รายงานเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของจอร์แดนเฮนเดอร์สันว่าตอนนี้เฮนเดอร์สันนะครับกำลังพิจารณาอย่างจริงจังกับการย้ายไปเล่นให้กับทีม อัลเอติฟาร์กนะครับเพราะสตีเวนเจอราร์ดผู้จัดการทีมนะครับนั้นต้องการให้เฮนเดอร์สันย้ายไปร่วมทีมเป็นอย่างมากโดยลิเวอร์พูลนะครับจะขายเฮนเดอร์สันนะครับในราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับหากเฮนเดอร์สันต้องการย้ายออกจากทีมนะครับผมนี่ครับ ยี่สิบ billion ปอนด์นะครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับพอจอยนะครับยังเป็นนักข่าวนะครับอีกหนึ่งคนที่ยืนยันว่าทีม อัลอิติฮัดนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับเพื่อซื้อซื้อฟาบินโญ่นะครับ โดยฟาบินโญ่นั้นนะครับก็มีความสนใจเช่นกันนะครับที่จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับ The Brazilian นะครับ is interested in leaving นะครับผม แหล่งข่าวที่สี่นะครับเจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์คนดังนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าเซฟฟันเดอร์เบิร์กนะครับจะย้ายไปร่วมทีมไมล์แบบยืมตัวนะครับผม แหล่งข่าวที่ห้าก็คือเดฟโอคอปครับเดฟโอคอปนะครับนักข่าวออนไลน์สายหงส์นะครับได้ออกมารายงานพิเศษอีกครั้งว่าทีม อัลเอติฟาร์กนะครับของสตีเวนเจอราร์ดจะไม่ยอมจ่ายเงินค่าตัวถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อเฮนเดอร์สันนะครับทีม อัลเอติฟาร์กนะครับยืนยันว่าพวกเขานะครับพร้อมที่จะถอนตัวนะครับไม่ซื้อเฮนเดอร์สันในทันทีนะครับหากรู้สึกว่าลิเวอร์พูลนะครับพยายามโกงราคาค่าตัวของเฮนเดอร์สันนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเดฟโอคอปนะครับยังออกมารายงานพิเศษเพิ่มเติมอีกว่าเฮนเดอร์สันนะครับได้ปรึกษาเรื่องการย้ายทีมกับเจอร์เกนคล็อปแล้วซึ่งคล็อปนะครับก็ได้แจ้งกับนะครับเฮนเดอร์สันไปแล้วเรียบร้อยว่าหากอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปนะครับเฮนเดอร์สันจะไม่ค่อยได้ลงสนามในฤดูกาลใหม่นี้มากนักครับ แหล่งข่าวที่หกก็คือโรมาโน่ครับโรมาโน่นะครับออกมาเล่าข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลในวันนี้ สี่ เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับโรมาโน่นะครับรายงานว่าเจอร์เก้นคล็อปป์ได้ไฟเขียวอนุญาตให้เฮนเดอร์สันย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว หลังเฮนเดอร์สันนะครับตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมอัลเอติฟากนะครับและยอมรับข้อเสนอที่ทีมอัลเอติฟากมอบให้นะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับจึงจึงขึ้นอยู่กับทีมลิเวอร์พูลและทีมอัลเอติฟากแล้วว่าจะตกลงเรื่องของราคาค่าตัวกันได้หรือไม่ เพราะลิเวอร์พูลนะครับจะไม่ปล่อยเฮนเดอร์สันย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีๆแน่นอนนะครับผม เรื่องที่สองนะครับโรมาโน่รายงานว่าตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลยังคงตามหากองกลางคนใหม่มาร่วมทีมเหมือนเดิมนะครับโรมิโอ ลาเวียนะครับอยู่ในรายชื่อนักเตะที่ลิเวอร์พูลต้องการแต่นะครับก็ยังคงไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการซื้อลาเวียสักทีนะครับตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลนะครับกำลังพิจารณาตัวเลือกอื่นๆที่มีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับผม เรื่องที่สามนะครับโรมาโน่รายงานว่าการเจรจานะครับนะครับเรื่องสัญญาส่วนตัวของฟาบินโญ่และทีมอัลอิติฮัดนะครับกำลังจะเกิดขึ้น ตอนนี้ทำทีมอัลอิติฮัดนะครับยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้ลิเวอร์พูลเลยในตอนนี้นูโน่ เอสปิโตซานโตนะครับผู้จัดการทีมอัลอิติฮัดต้องการฟาบินโญ่มากนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้ก็ยังคงไม่มีความคืบหน้าจากทั้งสองทีมแต่อย่างใดนะครับ และเรื่องที่สี่นะครับโรมาโน่นะครับได้ออกมาเล่าสถานการณ์ของเฮนเดอร์สันเพิ่มเติมนะครับทางช่อง YouTube ของเขาอีกว่าเฮนเดอร์สันนะครับได้พูดคุยเรื่องการย้ายทีมกับเจอร์เก้นคล็อปแล้วเรียบร้อยจริงนะครับซึ่งคล็อปนะครับก็แนะนำว่าให้เฮนเดอร์สันควรคว้าโอกาสย้ายทีมครั้งนี้เอาไว้เพราะเวลาในการลงสนามของเฮนเดอร์สันในฤดูกาลใหม่นี้จะน้อยลงกว่าเดิมนะครับในตอนแรกนะครับทีม อัลเอติฟากนะครับต้องการให้เฮนเดอร์สันย้ายไปร่วมทีมแบบฟรีๆนะครับแต่ทีมลิเวอร์พูลไม่ยอมนะครับ say no นะครับทีม อัลเอติฟากนะครับจึงจะขอจ่ายนะครับค่าตัวเฮนเดอร์สันที่ สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการเจรจาเรื่องของค่าตัวยังคงไม่เสร็จสิ้นนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวตลาดนักเตะลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับให้ผมนะครับสรุปสถานการณ์ของเฮนเดอร์สันณตอนนี้นะครับณเวลาตีสี่ห้าสิบเอ็ดนาทีของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับตอนนี้นะครับการนะครับซื้อขายเฮนเดอร์สันนะครับของทีมกับทีมอัลอิติฟากและทีมลิเวอร์พูลยังไม่เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์นะครับทีมลิเวอร์พูลและทีมอัลอิติฟากนะครับต้องตกลงเรื่องเงินค่าตัวนะครับแม้ว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับจะยอมรับข้อเสนอนะครับและตัวเจนคอปก็ไฟเขียวนะครับพร้อมปล่อยเฮนเดอร์สันออกจากทีมแล้วก็ตามนะครับก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับยังไม่ here we go อย่างเป็นทางการนะครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับลิเวอร์พูลจะขายจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้ในราคาเท่าไหร่นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งที่เข้ามาชมและติดตามช anel ช่องนี้หากถูกใจคลิปนี้สามารถช่วยเหลือนะครับและให้กำลังใจด้วยกันได้นะครับด้วยวิธีการง่ายๆนะครับอย่างการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนรวมถึงการคอมเมนต์นะครับหรือ donate ผ่าน super thanks เข้ามาได้นะครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ